โอ้โห มาดูผัก วันนี้หอมแดงโตไวจังเลย หอมกระเทียมก็โตไวหลังจากที่ใส่น้ำหมักอินทรีย์ ไปแล้วรอบที่ 2 นะครับ โอ้โห วันนี้ มาดูแปลงผักชื่นใจจังเลย มีต้นผักขี้หูด ก็เริ่มบานดอกแล้ว ผักขี้หูด ผักกระจ้อนก็บานเหลืองสะพรั่งเลย โอ้ อันนี้แตงกวา แตงกวาเริ่มให้ลูกแล้ว ติดลูกแล้ว ขึ้นค้างติดลูกแล้ว ติดลูกแล้ว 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 ติดลูกแล้วครับ อันนั้นก็เริ่มเกาะค้าง เริ่ม ให้ผลผลิตแล้ว ให้ลูกแล้ว อันนี้ถั่วฝักยาว ผักกาดดำ ผักกาดกวางตุ้งดำ ถั่วฝักยาวก็เริ่มขึ้นค้างแล้ว ถั่วฝักยาว เจริญเติบโตดี หลังจากใส่ ปุ๋ยอินทรีย์ น้ำหมักอินทรีย์ โอ้โห อันนี้บวบ เริ่มให้ผลแล้ว ให้ผลแล้วครับ เริ่มให้ผลแล้ว ต้นบวบให้ผลแล้วครับ ให้ผลแล้ว ให้ผลแล้วครับ โอ้โห ผักชีบานดอกขาวสะพรั่งเลย ขาวสะพรั่งเลย มาดูถั่วฝักยาวสิ ตอนนี้ ต้นบวบเริ่มให้ผลแล้ว โอ้ ติดผลดี ติดผลดีมาก ถั่วฝักยาวนี่กำลังขึ้นค้าง ยังไม่เริ่มดอก หลังจากดอกแล้วก็จะให้ผล ที่บ่ได้ค้างก็เลื้อยมาตามคะนา ก็ใช้ได้ ไม่ต้องทำค้างก็ได้ ช่วงนี้เราไม่มีนาข้าว ผักขี้หูดบานสะพรั่งเลย สวยมาก โอ้โห นี่ก็เป็นแตงกวา ให้ผลละ ให้ผลละ เริ่มให้ผลละ เริ่มให้ผลละ เริ่มให้ผลดกละ เริ่มดกละ โตวันโตคืนละ นี่ก็ผักกวางตุ้ง